สวัสดีค่ะ วิชาหน้าที่พลเมืองวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องวันสำคัญของไทยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยวันสำคัญของชาติ วันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ วันสำคัญของชาติมีด้วยกันสองวันนะคะ คือวันชาติไทยและวันรัฐธรรมนูญค่ะ วันชาติไทย เดิมกำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติไทยค่ะ วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวรให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประกอบด้วย วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้แก่ พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้มีการนัดหมาย และพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาคือ โอวาทปาติโมกข์ กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชาได้แก่ การทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ฟังพระธรรมเทศนา บำเพ็ญประโยชน์ ทำนุบำรุงวัด วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน เกิดขึ้นในวันเดียวกันทั้งสามเหตุการณ์ แต่ต่างปีกัน กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันวิสาขบูชาคือ ทำบุญตักบาตร ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา ร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถที่วัดในตอนค่ำ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก โดยแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำให้เกิดมีพระสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา ถือได้ว่าเป็นวันที่มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบองค์สาม เรียกว่าพระรัตนตรัย กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชาคือ ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีล และเวียนเทียนรอบอุโบสถที่วัดในตอนค่ำค่ะ วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระสงฆ์จะพักประจำอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง ตลอดฤดูฝน เป็นระยะเวลาสามเดือน หรือเรียกว่า จำพรรษา กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา คือ ร่วมหล่อเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัยสิ่งของเครื่องใช้ของพระภิกษุ ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีลตลอดพรรษาสามเดือน วันออกพรรษา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันปวารณาออกพรรษา เป็นการสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาสามเดือนของพระสงฆ์ กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันออกพรรษาคือ ตักบาตรเทโว อุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ ปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนาค่ะ วันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของปวงชนชาวไทย นำมาซึ่งความสงบสุขและความสามัคคีของคนในชาติ ดังนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมไทย เราจึงต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น พิธีถวายราชสดุดี พิธีถวายพระพร นิทรรศการพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจต่างๆ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การประดับธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ตามอาคารบ้านเรือน คุณครูได้ยกตัวอย่างวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ดังนี้ค่ะ วันจักรี ตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี คือวันที่พระสกนิกรชาวไทย ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเป็นพระปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ วันฉัตรมงคล ตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันบรมราชาภิเษก มีความเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นขั้นตอนตามโบราณราชประเพณี ที่พระมหากษัตริย์ไทยได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการ วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันปิยมหาราชค่ะ คุณครูฝากให้นักเรียนได้เรียนรู้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ